มายากลคือศิลปะการแสดงอย่างหนึ่ง แต่ก่อนจะเริ่มการแสดงก็ต้องเตรียมตัวกันระดับหนึ่งนะนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแสดงมายากลของ Lyney และ Lynette ฮึดฮ่า ฮึด ฮึดฮ่าฮึบฮึด ฮ่า ฝั่งไหนคือของจริง แล้วฝั่งไหนคือของปลอม ฮะ ลองทายกันดูสิ เพราะการแสดงต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เปิดม่านการแสดง <laughs> ฮะ ก็แค่ทริคเล็กน้อย <laughs> และนี่ก็คือการแสดงมายากลของ Lyney และ Lynette ขอบคุณที่รับชม
เฮ้ย นี่ก็แค่การซ้อมเองนะ พี่จะจริงจังเกินไปหรือเปล่า
ต้องจริงจังสิถึงเห็นข้อบกพร่องได้ เฟมิเนตล่ะ คิดว่าไง ผมคิดว่ามันยอดมากเลย แต่ถ้าให้ผมแนะนำแล้วก็ ทำไมเราไม่ลองให้โพสเข้ามีส่วนร่วมในการแสดงดูล่ะ?